หน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยนะคะจริงๆก็มีการเคลมความทนทานอยู่เหมือนกันนะว่าสามารถพับได้เนี่ยเป็น สองแสน ครั้งนะคะ สองแสน ครั้งนี่ก็คือเยอะมากถ้าพับได้ สองแสน ครั้งห้าปีก็คือเอาสามร้อยหกสิบห้าไปคูณห้าก่อนนะคะพับได้วันละหนึ่งร้อยเก้าครั้งอ่า มือถือจอพับรุ่นนี้เนี่ยมันถูกกว่าคนอื่นเยอะมากๆนะคะในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอาง่ายๆคือ สองหมื่น บาทนั่นเองซึ่งถูกมากนะคนอื่นๆนี่เขาขายกันเท่าไหร่นะ สามหมื่น อ่าสองเก้าสองอะไรก็ว่ากันไป สามหมื่น กลางๆก็ว่ากันไปคือตัวเนี้ยก็คือเอาว่าเลยนะถ้าคุณอยากจะใช้มือถือจอพับในราคาที่เริ่มต้นได้ง่ายขึ้นเนี่ยคุณจะได้ feel แบบอ่าฉันได้มือถือจอพับแล้วแล้วก็คุณภาพเนี่ยสำหรับเรานะเราว่ามันก็โอเคกับราคานี้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า Nubia Flip ห้า จี ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างท่านคุณพร้อมกันแล้ว intro มา อ่ะเรามาดู ห้า จุดเด่นก่อนเลยนะที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแรกเลยดีไซน์เนี่ยหรูหราเป็นเอกลักษณ์มากๆด้านหลังของเขาเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกเป็นกระจกนะแล้วก็แกะสลักนะคะแบบ เอ จี เขาเรียกว่า Starlight เอ จี เอช นะคะเป็นประกายคริสตัลทรายนะขนาดไมครอนเลยแล้วก็กรอบของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะด้านหลังเนี่ยสัมผัสเนี่ยจะเหมือน texture เหมือนเนื้อทรายนิดนึงจะให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมแล้วก็ลื่นหลุดมืออาจจะยากขึ้นนิดนึงนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นรอยนิ้วมือนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ทำให้ความหรูหรายังดูหรูหราอยู่เสมอนะคะสีที่อยู่ในวิดีโอนี้คือ Sunshine Gold นะจ๊ะโอ้สีทองนั่นเองแต่มันไม่ได้ดูทองซะทีเดียวนะมันดูแบบออกแนว nude nude ครีมครีมมินิมอลเหมือนกันและทุกคนดูนะปุ่ม power ด้านขวามือเนี่ยเขาตัดด้วยสีแดงมาเพิ่มความหรูหราให้กับเครื่องเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะด้านบนเนี่ยตรงฝาพับนะคะตรง hinge เนี่ยจะมีการแกะสลักคำว่า Nubia เอาไว้ตรงนี้นั่นเองนะคะอย่างที่สองนะคะหน้าจอด้านนอกเนี่ยจะมีขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วโดยดีไซน์แบบกลมๆแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Art of Watchmaking นั่นเองนะคะใช้งานได้หลากหลายแต่ว่าจะไม่ได้แบบเหมือนใช้แอปใช้อะไรนะแต่จะเป็นการใช้เหมือนกับทางลัดในแอปบางตัวเท่านั้นเองซึ่งจะกำหนดเอาไว้ในเครื่องเดี๋ยวเราว่ากันนะพวกควบคุมเพลงแจ้งเตือนถ่ายเซลฟี่ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะอย่างที่สามเป็นมือถือจอพับที่มีกล้องความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลอันนี้สำคัญมากเพราะว่าตัวที่แพงกว่านี้หลายๆเจ้ายังเป็นสิบสองล้านพิกเซลอยู่เลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณภาพกล้องตัวนี้เนี่ยเราลองถ่ายดูแล้วเนี่ยเราว่าดีนะใช้ได้เลยทีเดียวนะคะต่อมานะคะตัวนี้นะคะอัดวิดีโอได้สูงสุดเนี่ยคือ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่งนะคะก็แบบกลางๆแหละเพราะรุ่นนี้ราคาค่อนข้างถูกอย่าลืมให้คะแนนแล้วก็ราคาของเทคโนโลยีการจอพับด้วยนะอย่าไปดูแต่ ซี พี ยู อย่างเดียวนะคะต่อมาเป็นเรื่องของระบบเสียงนะที่มาพร้อมกับลำโพงคู่ที่รองรับ ดี ที เอส X Ultra นะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยรองรับ Snapdragon Sound ได้ด้วยใครที่ใช้บลูทูธเนาะอะไรต่างๆที่รองรับ Snapdragon Sound ก็มาเชื่อมต่อได้และแน่นอนนะคะราคาดีจริงๆกับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด นะคะตัวนี้ให้ประกันนะ สิบแปด เดือนจากศูนย์ วีว่านะคะตัวนี้บริการรับเครื่องเคลมถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะเขาจะมีสองสีนะสีดำแล้วก็สี Sunshine Gold นี่แหละนะสองสีเลยก็คือ Cosmic Black นะคะแล้วก็ Sunshine Gold โอเคเราไปดูสเปคโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือสเปคทั้งหมดนั่นเองนี่นะคะสเปคทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะคะอย่างเราพูดไปก็หน้าจอเป็น AMOLED Display นะคะทั้งด้านนอกแล้วก็ ด้านในด้วยนั่นเอง ส่วนแบตเตอรี่นะคะรุ่นนี้ให้มาที่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์ hour นะคะ ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ รองรับทั้ง พี ดี สามจุดศูนย์ แล้วก็ Quick Charge สี่ ด้วยอ่ะหลังจากที่ดูสเปคจบไปแล้วเรียบร้อยนะ เราก็จะบอกทุกคนว่า ถามว่ามันเหมาะกับใคร มันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการมือถือจอพับแหละ พูดง่ายๆนะคะ แต่ว่าราคาจับต้องได้ เออนี่พูดกันแบบง่ายๆเลยประมาณนี้นะคะ คราวนี้มือถือจอพับหลายๆครั้งเนี่ยจะมีปัญหาที่ทุกคนถามว่าพี่ทำไมถึงใส่ Snap เจ็ด Gen หนึ่ง มา คือมีอยู่หนึ่งสิ่งที่ตอนนี้มือถือจอพับเจอกันคืออะไรรู้ไหมแบตเตอรี่ไม่พ้นวัน อันนี้คือสิ่งที่เขาเจอกันเยอะคราวนี้รุ่นนี้มันเป็นเจ็ด Gen หนึ่ง แบตเตอรี่มันทนกว่าเยอะแหละ ทนกว่าเยอะ เพราะว่ากลุ่มนั้นเนี่ยจะเป็น Snap แปด แบบขึ้นไปเนี่ย โอ้โห มันเร็วกว่าแหละ แต่ว่าก็จะกินแบตเตอรี่เยอะกว่า ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มคนที่รู้สึกว่าอ่ะแรงแล้วไง ถ้าสุดท้ายอยู่ได้แบบแค่ ห้าหก โมงแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร อันนี้มันก็จะอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะถ้าเกิดโอเคอยากจะได้แบบที่มันแบบแรงกลางๆ ผมไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อะไรอยู่แล้วใช้แค่โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรแบบนี้ ตัวนี้มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีขึ้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องแรกกันที่เรื่องของดีไซน์นิดนึงกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับการออกแบบของรุ่นนี้นะคะดีไซน์เนี่ยก็ออกแบบมานะฮะตัวน่าสนใจมากตัวบานพับของเขาเนี่ยสามารถงอได้หลายระดับตามที่เราดันขึ้นดันลงได้เลยนั่นเองนะคะอันเนี้ยดันขึ้นดันลงได้ ตามที่เราต้องการเลยปรับระดับได้แบบดีมากๆนะฮะแต่ว่าถ้าด้านหลังนี่จะต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่ามันแบบเอียงไปเยอะๆเนี่ยมันจะตกลงมาเลยเพราะน้ำหนักเขาทิ้งไปข้างหลังเนาะแต่ถ้าด้านหน้าเนี่ยก็จะได้เยอะอยู่นั้นๆก็สามารถปรับได้ดีนะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่ซื้อมานะแล้วเวลาที่เราเราลองงอแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเราลองขยับนิดนึงเนี่ยจะมีความแบบกึกๆนิดนึงอันเนี้ยเราต้องบอกทุกคนว่ามันอาจจะรู้สึกว่าความแน่นของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากับรุ่นที่ราคาสูงมากๆนะฮะอันเนี้ยมันมีความแบบกึกๆนิดนึงนะฮะเลื่อนๆขึ้นเคลื่อนนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้อันตรายอะไรแต่อย่าไปขยับมันเล่นดีกว่านะนั่นก็อันนี้แจ้งให้ทราบแล้วกันส่วนเรื่องดีไซน์สวยงามไม่สวยงามเนี่ยอันนี้อยู่ที่มุมมองนะเพราะว่าเราว่าถามเรานะเราว่ามันดูเรียบหรูดีดูสวยดีแล้วก็ match กับชุดได้ง่ายนะแล้วก็ชอบสีแดงที่อยู่ตรงนี้ด้วยมันทำให้ดูแบบ professional ขึ้นอีกนิดนึงไม่รู้กันนะรู้สึกว่ามันไม่เรียบเกินไปนะมันมีแดงมาตัดนิดนึงแล้วก็เออมันดูสวยดีการพับเนี่ยนะคะความแข็งแรงเนี่ยเราว่าน้ำหนักเขาไม่ได้เยอะมากนะแต่มันจะทิ้งตัวน้ำหนักจะทิ้งตัวไปทางทางตัวกล้องแหละนิดหนึ่งดังนั้นเวลาที่เราถือเนี่ยถ้าเรากางแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าน้ำหนักมันจะทิ้งไปที่ตัวตำแหน่งของกล้องนิดหนึ่งนะคะแบบนี้โอเคดังนั้นถามว่าว่างานประกอบเป็นไงเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วกันรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้แข็งแบบแน่นมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าสวยดีชอบหน้าจอด้านนอกเนี่ยต้องคุยกันหน่อยสมัยนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่ราคาสูงมากๆมันจะทำงานเหมือนเป็นแอปได้เลยใช่ไหมเลื่อนปุ๊บเข้าไลน์เข้าเฟซเข้าอะไรแบบเล่นกันเลยแหละเนาะแต่รุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ Outer Display หรือว่าจอด้านนอกเขาเนี่ยเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี Display เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันล็อกมาเลยว่าอ่ะคุณจะใช้กล้องคุณดูสภาพอากาศนะคุณดูอะไรนะ music ปรับเพลงมี calendar นะคะมีแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยแบบออกกำลังกายก้าวเดินนับเวลา stop watch อะไรเงี้ยจะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งจะอยู่ในหมวดของการตั้งค่าด้วย setting ไปเนี่ยนะคะไปที่โหมดที่ชื่อว่า outer display function นะคะ outer display function เนี่ยนะคะถ้าเรากดเข้ามาดูเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันล็อกมาเลยว่ามันมีอยู่ทั้งหมดแปดอันดังนี้ก็คือเพิ่มอะไรเข้าไปไม่ได้ดังนั้นเราก็จะใช้ได้อยู่ที่แปดแอปประมาณนี้ แล้วก็หมวดต่อมานะครับเป็น Outer Display เอ โอ ดี นะคะหรือว่า Always on Display นั่นเอง อันนี้ก็มีให้เราเลือกอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถเพิ่ม text เพิ่มอะไรได้ในตัวสุดท้ายที่เป็นตัวที่เขียนว่า signature นะคะ ตัวเนี้ยก็เลือกได้เหมือนกัน ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยยี่สิบ กว่าอัน แล้วก็ตัวข้างบนนะคะ ตัว display wallpaper เนี่ย อันนี้น่าสนใจมาก เพราะจะมีตัว pet wallpaper อยู่ pet wallpaper เนี่ยนะคะ เวลาเราเลื่อนมาปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า เอ๊ะ มันเขียนว่าเลขแปดเนี่ยมันมี สาม อันนะคะ และตรงนี้หายไปไหน เลื่อนต่อนะ มันจะมีโผล่มาอีกนะคะ ตรงนี้ อันนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด แปด ตัวนะคะ มีน้องแมว น้องหมา น้องนก อะไรน่ารักดี เราชอบนกสุดเลย นกนี่คือดูสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้น่าเสียดายนิดนึง คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็น always on display ได้ หรือเป็นอะไรที่แบบเคาะมาแล้วเจออะไรตอนแรกเลยเนี่ย อันนี้จะน่ารักกว่า แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแค่ตัว เนี่ยอย่างเงี้ย always on display เราเป็นรูป ดวงดาวใช่ไหมเรากดก่อนก็จะมีนกบินออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็คือ โอเคแหละ น่ารักขึ้นนะคะ แต่ว่าฟังก์ชันมันจะถูกจำกัดอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคนถามว่าแน่นอนคำถามยอดฮิตแล้วรับสายได้หรือเปล่าคำตอบคือรับได้นะคะ รับได้เลย ก็จะกลายเป็น speaker เหมือนกับทั่วๆไปเลย ดังนั้นสามารถรับสายจากจอนอกได้เลย โดยที่ไม่ต้องกางออก หรือเราอยากจะปรับฟังก์ชันให้กางออกมาแล้วรับเลย ก็ทำได้เหมือนกัน ก็มีฟังก์ชันให้ปรับนะคะ ดังนั้นโอเค จบเรื่องดีไซน์ไปชอบกันหรือเปล่าสำหรับเราเราชอบนะ เพราะว่ามันสวยจริงๆแหละ ในความรู้สึกคือมันดูมินิมอลอะดูเรียบหรู แล้วก็ไอ้ขอบทรายทั้งหมดเนี่ยทั้งอลูมิเนียมตรงนี้ที่เป็นเนื้อทรายแล้วก็กระจกที่เป็นทรายด้านหลังเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือ ซึ่งอันเนี้ยเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่ทำ glossy เนี่ยเป็นรอยนิ้วมือกันยับเลย แล้วเช็ดกันแบบ ไปเจอหน้าใครมานั่งเช็ดอะ มันก็นิดหนึ่งเนาะแต่น่ารู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นแล้วแต่สไตล์แล้วกันแต่สำหรับเรานะเราว่าเราชอบค่ะอ่ะก่อนจะไปเรื่องถัดไปนะก็ใครอยากจะใส่รูปตัวเองลงไปก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ก็นิยมใส่รูปตัวเองลงไปเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้จะใส่เป็นวิดีโอของเราไม่ได้นะจะใส่ได้แค่ภาพนิ่งเท่านั้นก็เป็นหน้าเราอะไรเงี้ยเป็น wallpaper นั่นเองนะคะอ่ะเรื่องถัดมาอยากให้พูดก็คือเรื่องความแรงกันแล้วกันตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย Snapdragon เจ็ด Generation ที่หนึ่งนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าความแรงอยู่ในระดับปานกลางนะคะเน้นไปในเรื่องของการทำงานโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลักนั่นเองนะคะส่วนเกมจริงๆเล่นได้นะเล่นได้ระดับดีเลยเพราะเจ็ด เจ็ด หนึ่งเนี่ยดีกว่าตอนเจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่งเนี่ยสำหรับเรานะดีกว่าตอนไปเจ็ด เจ็ด แปดค่อนข้างเยอะในโดยเฉพาะนะในเรื่องของความร้อนที่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆส่วนใหญ่มือถือพวกนี้ที่เป็นจอพับเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ Vapor Chamber ไม่ได้นะฮะส่วนใหญ่จะใส่ไม่ได้จะมีแต่รุ่นใหม่ๆหรือรุ่นที่ราคาสูงๆนะที่มีนวัตกรรมที่สามารถสอดแทรก Vapor Chamber เข้าลงไปได้แต่ตัวนี้พอไปเจ็ด เจ็ด หนึ่งปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลคือมันไม่ได้ร้อนเวอร์เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ร้อนจน heat จนตัดจนโอ้มันร้อนนะพี่นะแรงร้อนแล้วก็แบตหมดเร็ว แล้วก็จะเป็น pattern ของเขาไปนะอันเนี้ยก็จะช้าลงช้ากว่าแต่แบตก็จะประหยัดกว่าร้อนน้อยกว่าแต่ก็เล่นเกมได้น้อยกว่าเหมือนกันแต่แน่นอนว่าความแรงพอมันน้อยลงเนี่ยการเล่นเกมอะไรมันก็จะแบบ drop ลงนะคะกว่าพวก Snap แปดสูงๆอยู่แล้วแต่เท่าที่เราสังเกตมาคือคนที่ซื้อมือถือจอพับส่วนใหญ่เลยนะ ไม่เล่นเกม อันนี้เรื่องจริงมีบ้างแต่ไม่ได้เล่นจริงจังถ้าจะเล่นจริงจังเนี่ยเขาจะไม่เล่นพวกมือถือจอพับกันดังนั้นเราว่าอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไปพิจารณาได้ว่าถ้าอยากจะเล่นเกมจริงๆจะเล่นบนมือถือจออย่างนี้จริงหรือไม่ อันนี้แล้วแต่ถ้าบนโฟบนโฟนี่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะเพราะอะไรไหมเพราะสัดส่วนหน้าจอมันไม่ได้ส่วนใหญ่คนซื้อมือถือจอพับจุดประสงค์ชัดเจนมากในความเป็น flip เนี่ยคนจะขายแบบแฟชั่นถ่ายรูปอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะจอข้างนอกเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบเหมือนกับถ่ายรูปแบบจากกล้องหลังอะไรเงี้ยเพื่อให้มันคมกว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมแนวแนวเนี้ยดังนั้นเราคิดว่าคนที่ซื้อจอพับมาเขาไม่ได้มาเล่นเกมอยู่แล้วแล้วแต่คนมองดังนั้นเรามองว่าตรงนี้เนี่ยการใช้ เจ็ด เจน หนึ่ง ทุกคนจะต้องพูดแน่นอนว่ามันไม่แรงพอแต่ราคาก็ไม่ได้ไม่ได้สูงเลยใช่ไหม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถูกที่สุดด้วยประหยัดแบตนะแต่ความแรงกลางๆลองดูว่าถูกใจหรือเปล่านะคะต่อมานะก็เป็นเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะคะหน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยนะคะจริงๆก็มีการเคลมความทนทานอยู่เหมือนกันนะว่าสามารถพับได้เนี่ยเป็น สองแสน ครั้งนะคะ สองแสน ครั้งนี่ก็คือเยอะมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรากดเครื่องคิดเลขดูเราเอาเครื่องคิดเลขมากดเล่นๆนะว่าถ้าพับได้ สองแสน ครั้งห้าปีก็คือเอาสามร้อยหกสิบห้าไปคูณห้าก่อนนะคะพับได้วันละหนึ่งร้อยเก้าครั้งอ่าพับได้เป็นร้อยครั้งโอเคแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกกันว่าทุกเจ้าเขาก็เคลมในเรื่องของความทนทานมาอยู่แล้วว่าอันเนี้ยก็คือฉันพับได้เป็นแสนครั้งสองแสนครั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเท่าที่เรารู้มาก็คือสิ่งที่เราทดสอบได้คือ สองแสน ครั้งหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยการเกิดความเสียหายต่างๆไม่ได้พูดถึงเรื่องของการตกหล่นดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องพูดก่อนว่าเราก็ไม่ได้ drop test ซะทีเดียวหรือลอง drop ดู อย่าเลยนะ นะเอาละมันก็ไม่ได้พูดถึงความ drop test หรือว่าการหล่นไปเจอฝุ่นเจออะไรแบบนี้นะคะนะอันนี้ก็ต้องดูกันไปที่สำคัญคือเราว่าออกแบบจอเนี่ยที่เราบอกว่ามันขึ้นเครื่องนิดนึงแต่ว่ามันจะไม่เหมือนพวกรุ่นแรกๆที่เขาทำมานะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องเขาถ่าย insert ตรงนี้ให้ตรง hinge หรือตรงบานพับเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าตรงจอเขาเนี่ยจะมีแถบดำๆแล้วก็ตรง hinge เนี่ยมันจะอยู่ติดกันเนี่ยแทบไม่มีช่องว่างเลยนะเราคิดว่าฝุ่นเล็กๆเนี่ยน่าจะเข้าไปในจุดนี้ค่อนข้างยากนะคะแล้วก็การพับเนี่ยติดเข้าไปเนี่ยสนิทเกือบหมดเลยนะคะก็คือมันจะเปิดรูด้านหลังตรงนี้ออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับเราเราคิดว่าถ้าใครคิดว่าโอ้มันเป็นเทคโนโลยีที่ย้อนหลังหรือเปล่าสำหรับเราว่ามันไม่ใช่นะเราว่ามันก็เป็นเทคโนโลยีที่ไปตามราคาแต่ว่าทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆนะคะก็คือจะเห็นว่ารูหรือช่องว่างตรงนี้เนี่ยโหแบบมันแทบไม่มีเลยนะคะน้อยมากอาจจะมีอยู่นิดนึงเท่านั้นเองนะเราบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะซื้อไปตรงนี้เราว่าการออกแบบเรื่องจอภาพอะไรต่างๆทำได้ดีนะคะแต่ว่าด้านนอกนิดนึงจอด้านนอกเนี่ยเราคิดว่าความสว่างก็ใช้ได้แต่ว่ามัน มันดูแบบมันเป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่สำหรับเรามันแปลกๆหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าสีของแต่ละ ยู ไอ ที่เขาเซตมาเนี่ยมันมีความแบบ colorful มากเลยและมีความแบบ gradient อะไล่สีอะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะเลือกแอปต่างๆที่ทำให้มันสีมันดูไม่ gradient ขนาดนี้ได้เนี่ยมันน่าจะสวยกว่านะในความรู้สึกของเรานะเพราะว่าตัวเครื่องมันมาแบบมินิมอลไงหรือเขาตั้งใจอันนี้ก็ไม่รู้กันโอเคแต่ touch เนี่ยโอเคนะใช้ได้นะคะแต่มีนิดนึงก็คือเรื่องจอข้างนอกเนี่ยเวลาเราเข้ากล้องไปปุ๊บนะคะตัวกล้องเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นกลมๆใช่ไหมซึ่งปัญหาของการที่มันเป็นกลมๆก็คือว่าบางครั้งที่เราถ่ายเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นวิวข้างๆคือรูปถ่ายออกมาเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแหละแต่พอมันเป็นกลม มันไม่เห็นข้างๆอันนี้เนี่ยก็จะให้เราถ่ายแล้วปุ๊บเอ๊ะเพื่อนตกขอบไหมนะเอ๊ะถ้าเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนหน้าเป็นยังไงถ้าเราถ่ายแบบเป็นเซลฟี่กลุ่ม นะฮะอันนี้ก็เลยแจ้งไว้นะแล้วก็การเปลี่ยนโหมดเนี่ยใช้ใช้วิธีการปัดขึ้นเอานะฮะปัดขึ้นเป็น Portrait Photo นะฮะนะฮะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดแบบพวกความละเอียดวิดีโอ หรือสลับเลนส์หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะทำไม่ได้แล้วก็แตะเอาแล้วก็ถ่ายรูปโอเคงั้นก็จบเรื่องจอไปทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องสำคัญของรุ่นนี้เลยก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั่นเองค่ะ ตัวกล้องรุ่นนี้นะคะความละเอียดของกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะหรือว่ากล้องวัดตื้นลึกนั่นเองรุ่นนี้ไม่มีกล้อง ultra wide นะคะส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดอยู่ที่สิบหกล้านพิกเซลนะถ่ายออกมาสวยใช้ได้แต่เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปแล้วกันเนาะสำหรับตัวกล้องเนี่ยต้องบอกกันว่าราคาเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจริงๆแล้วน่าจะใส่ ultra wide มาถ้าถามเรานะคือมันจะกลายเป็นอะไรที่แบบโอเคเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขาเล่นกับพวกมือถือจอพับหรือแบบแนว flip แบบนี้เนี่ยเขาเล่นกับเรื่อง ultra wide ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจอนอกมีประโยชน์ในการใช้กล้องหลังมากๆนะฮะกับการถ่ายเซลฟี่ถ่ายรูปกลุ่มอะไรเงี้ยแน่นอนคุณไม่มี ultra wide ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้การถ่ายรูปต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่คุ้นเคยกับคนที่ใช้พวกกลุ่มของจอพับมาซึ่งส่วนใหญ่จะใส่ ultra wide มาให้อันนี้มันไม่มีถามว่าเราเสียดายไหมเราเสียดายนะเพราะถ้าใส่มาสักแปดล้านก็พออะไรเงี้ยมันห้าล้านก็ได้อะมันก็อาจจะทำให้โจทย์มันถูกแก้ออกมาได้แบบตีโจทย์แตกมากกว่านี้ในเรื่องของตัวเลือกของกล้องที่ให้มาอันนี้ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเซ็นเซอร์หลักกล้องห้าสิบล้านพิกเซลเยอะกว่าคนอื่นคนอื่นให้เท่าไหร่สิบสองล้านตัวนี้เนี่ยให้ห้าสิบล้านพิกเซลเดี๋ยวพาทุกคนไปดูตัวอย่างภาพถ่ายหนึ่งกันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายนั่นเองของรุ่น Nubia Flip ห้า จี นะคะจะเห็นว่าเรื่อง detail สีสันเนี่ยสำหรับเรานะถือว่าดีเลยแหละนะมิติแสงเงาอะไรเนี่ยดีสำหรับเราคือชอบเลยเราว่าสวยกว่ามือถือจอพับรุ่นแพงๆซะอีกถ้าเป็นกล้องหลักนะทำได้ค่อนข้างดีมากอย่างโหมดกลางคืนเนี่ยนะ noise อะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้อยลงแต่สีเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวถ้าเราถ่ายแบบเป็นพวก night mode เนาะแต่ว่า detail ต่างๆเนี่ยเก็บมาดีมากนะหัวลำโพงหัวลำโพงถ่ายมาเนี่ยก็เออสวยงามดีสีสันใช้ได้นะถ่ายวัดถ่ายวาอารามอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยเราว่าก็มีความสวยงามดีเหมือนกันนะคะในเรื่องของ detail รายละเอียดต่างๆเลยแล้วก็กลางวันนี่เออสวยเลยกลางวันนี่ถ่ายออกมาดีมากนะคะถ่ายรูปคนต่างๆนะคะสีผิวเนี่ยยังคงเป็นนูเบียสไตล์นะคือเมื่อก่อนนี้นูเบียนี่แกเก่งมากนะเรื่องการถ่ายภาพบุคคลนี้โชว์กันเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ก็คือถ่ายรูปคนสวยเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าโหมด portrait อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้มันใช้ depth ในการช่วยเบลอแหละก็จะสร้างระดับได้มากขึ้นแต่ว่าโดยรวมๆก็ยังไม่ได้แบบว่าเด่นมากในเรื่อง portrait แต่ถ่ายวิวสวยเราชอบถ่ายวิวถ่ายสิ่งของอะไรเนี่ยสวยมากๆนะคะอีกหนึ่งโหมดที่เราชอบมากหลังๆเรารีวิวนูเบียไปก่อนหน้านี้เรารีวิวแล้วนะ Focus Pro โหมดเนี้ยชื่อว่า Mono Color Mono Color เนี่ยคือการดึงสีออกมาสีเดียวจากทั้งภาพนะคะแล้วพอไปถ่ายภาพปุ๊บเนี่ยจะได้ภาพที่มันดูเป็น professional หรือว่าดูแบบมีความ art ขึ้นมาเยอะมากๆนะคะแบบนี้ค่ะนี่ นี่คือภาพถ่ายมาเป็นไงเคอร์บี้สีชมพูใช่ไหมเออแล้วก็แบบตัวโมเดลเงี้ยเราก็จับแต่สีแดงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สวยมากเลยเราชอบเลยนะคะแบบมันทำออกมาได้ดูดีมากนะพิกาจูสีแดงโซนิกอะไรเงี้ยสีฟ้าอะไรเงี้ยเออเห็นไหมมันให้ความรู้สึกที่แบบสวยงามอ่ะนะว่าอันเนี้ยเป็นความ art อีกแบบหนึ่งที่นูเบียเนี่ยให้มานั่นเองนะคะโอเคดังนั้นใครที่อยากจะได้ตัวนี้เนี่ยไปถ่ายรูปต่างๆเนี่ยเราว่าตัวนี้จะเก่งในเรื่องของถ่ายภาพวิว scenery ต่างๆดังนั้นใครที่สนใจกับตัวมือถือจอพับที่ราคาไม่แพงเนี่ยเราว่าก็โอเคเหมือนกันนะสำหรับตัว Nubia Flip ห้าจี ตัวนี้อืมมันถูกอ่ะมันเป็นมือถือที่ราคาดีมากเลยแหละต่อมาเป็นรูปของกล้องหน้ากันบ้างนะคะกล้องหน้าของรุ่นนี้เนี่ยความละเอียดคือ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะก็ถ่ายมาได้สวยแบบนี้เลยนี่นะคะนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายของกล้องหน้านั่นเองนะแล้วว่าสีผิวสวยกว่ากล้องหลังเออสีผิวดีเลยก็สมเป็นกล้องหน้าแหละเน้นเซลฟี่นะคะแต่ถ้าเราใช้กล้องหลังถ่ายเนี่ยจะดีมากเลยคมกว่ากล้องหน้าอยู่แล้วนะเพราะว่าแน่นอนกล้องหลังก็คือกล้องหลังนะคะเซนเซอร์เขามีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะใหญ่กว่าเยอะมากๆก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวส่วนตัวนี้อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญนะคะแม้ว่าจะเป็น Snap เจ็ด เจน หนึ่ง ก็ตามแต่ว่าเขาถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้นะดังนั้นวิดีโอแบบนี้ค่ะอืมนี่คือวิดีโอของเขานั่นเองนะสำหรับตัวของ Nubia Flip ห้าจี นะคะแต่ที่พีคมากๆทุกคนรู้ไหมคืออะไรคือถ้าเราเปิด อี ไอ เอส กันสั่นยังใช้ โฟร์ เค ได้อยู่นี่คือสิ่งที่แปลกใหม่มากเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยเราเปิด อี ไอ เอส กันสั่นปุ๊บความละเอียดจะถูก drop ลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมทันทีแต่ตัวนี้คุณอัด โฟร์ เค สามสิบ แต่มีกันสั่น อี ไอ เอส ช่วยได้ด้วยเฮ้ยเหลือจะเชื่อนะอันนี้ก็คือแปลกใหม่มาก ทำให้วิดีโอมันมันก็จะแบบคมนะคมอาจจะเปิด อี ไอ เอส แน่นอนมัน drop ลงอยู่แล้วความละเอียดแต่ว่ามันดีกว่าไม่มีแน่ๆแค่นี้ก็เจ๋งมากแล้วนะในในตัวของวิดีโอที่เปิด อี ไอ เอส ได้แล้วยังเป็น โฟร์ เค สามสิบ กับตัวนี้นะและนี่ก็คือตัวกล้องทั้งหมดนั่นเองนะของ Nubia Flip ห้าจี นั่นเองนะคะใครที่สนใจแนวๆนี้ทำได้ประมาณนี้เราว่าน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดจำหน่ายแล้วนะในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมรับฟรีเลย ซี ที อี หรือ แซด ที อี Power Bank นะคะ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อเวอร์นะคะสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ Lazada Shopee แล้วก็ TikTok นะดูทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะใครสนใจเครื่องนี้นะคะเขารับประกัน สิบแปด เดือนเลยอย่าลืมว่าศูนย์วีว่าเนี่ยเขามีบริการรับเครื่องเคลมถึงบ้านเลยนะจ๊ะทำเป็นเล่นไปอ่ะสรุปกันเลยดีกว่านะสำหรับเราก็คือเป็นมือถือจอพับที่ราคาน่าจะถูกที่สุดในตลาดแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญก็คือตัวนี้ถ่ายรูปสวยนั่นเองนะคะแบตเตอรี่ทนนานกว่าชาวบ้านเขานั่นเองเพราะว่ามันไม่ได้เร็วเวอร์แต่มันไม่ได้ช้าเลยนะเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ไม่ช้านะถ้าเกิดว่าใครกลับไปดูรีวิวนดุจเนี่ยจะบอกเลยว่านดุจอวยเจ็ดเจ็ดหนึ่งเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันคุมแบตเตอรี่ได้ดีกว่าคุมความร้อนได้ดีกว่าพวกเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะถามว่ามีความอุ่นๆไหมมีแหละนิดนึงนะคะมันต้องมีบ้างแหละแหมพี่จะเอาแรงแต่พี่จะไม่เอาแบบร้อนเลยมันเป็นไปไม่ได้นะเข้าใจใช่ไหมดังนั้นตัวนี้เนี่ยเราว่ามันก็เป็นมือถือจอพับที่ทำออกมาให้กับคนที่อยากจะจับในราคาที่แบบเป็น budget ของจอพับแหละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่างเงี้ยก็แล้วก็กล้องสวยเน้นใช้งานทั่วไปฟังก์ชันเพราะอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีใครเอามือถืออย่างนี้มาเล่นเกมมีแหละมันต้องมีแหละบนโลกแต่มันน้อยนะเป้าหมายหลักเขาต้องเอาค่าเฉลี่ยมาวางใช่ไหมดังนั้นค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่เขาเน้นถ่ายรูปเน้นโซเชียลและก็เน้น พับนะคะนี่คือ Nubia Flip ห้า จี ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสมิค่ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย